เป็นธรรมกับผู้เสียหายเขาเต็มที่แล้วหรือยัง แล้วฟังพยานนะครับ เอาพยานมาให้การโดยหลักต้องสอบพยานเข้าสู่สำนวน เพื่อนำมาประมวลกันว่าผู้ต้องหากระทำความผิดหรือไม่ แต่พอคุณช่อนำพยานมาสอบอ้างว่าตัวเองสรุปสำนวนแล้ว โดยหลักถ้าสรุปสำนวนแล้วต้องส่งไปที่พนักงานอัยการนะครับแต่สำนวนยังอยู่ในมือพนักงานสอบสวนอยู่แต่ไม่รับฟังพยานผู้เสียหาย แต่กลับไปรับฟังพยานของผู้ต้องหา แล้วเอามาชั่งน้ำหนักว่า ไม่ผิด เสนอว่าไม่ผิดว่าผู้ต้องหาทำงานตามที่จ้างไปแล้ว ผู้ต้องหาไม่ได้มีอาชีพเป็นนักกฎหมาย อ้างว่าจะไปดำเนินการทางด้านกฎหมายและนำผู้กำกับท่านหนึ่ง ซึ่งก็เป็นพยานให้คุณช่อเนี่ยครับอ้างว่าเขาเป็นที่ปรึกษากฎหมาย ขณะนั้นยศพันตำรวจเอกขณะนี้เป็นรองผู้การ และก็ยังมาเป็นพยานให้คุณช่อด้วยเอาเข้ามานั่งเป็นวอลเปเปอร์ประดับไว้บอกเนี่ยที่ปรึกษากฎหมาย มีนักข่าวบอกเนี่ยทีมประชาสัมพันธ์ ก็คือจัดฉาก ผลสุดท้ายพอถามผู้คนพวกนั้นทีละคนไม่รู้เรื่องเลยครับ ให้ตังค์เขา500,000บ้างล้านบ้าง
ตอนคุณช่อฉัตรมาแจ้งความตอนนั้น
ตอนนี้ยังอยู่ในวงการสื่อมวลชนอยู่ไหม
อีกคนน่ะออกตั้งแต่พอเกิดเรื่องเนี้ยปี62อ่ะ น้องเขาดีนะคะเขาบอกว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าคนเนี้ย ผู้ต้องหาคนเนี้ยเป็นโจร เขาเห็นว่าเป็นรุ่นพี่ภปรกับเขา เขาก็โดนหลอกเหมือนกัน แล้วก็หลอกให้มาทำงานช่วยแบบนี้แหละ เขาก็เลยลาออกจากการเป็นนักข่าวเลย แล้วก็คอยช่วยเราอยู่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ แต่อีกคนนึงอ่ะ ยังแฝงตัวเป็นนักข่าวเป็นผู้มีอิทธิพลในข่าวเขาก็ ขายข่าวอ่ะก็คือใครจะซื้อให้เขาลงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่อะค่ะ แล้วก็พอตอนที่แถลงข่าวกับทนายตั้มอะค่ะ ก็ เรื่องเนี้ย ทางช่องของเขาอะ เห็นว่ามันเป็นประเด็นสำคัญ เขาไม่อยากให้วงการสื่อเนี่ยมีพวกเหลือบไรพวกเนี้ยแฝงอยู่ในนี้เขาก็เลยตั้งกรรมการสอบ พอตั้งกรรมการสอบเขาก็โทรมาขอข้อมูลเรา เราก็บอกว่าเราเล่าแต่ข้อมูลที่เป็นจริงนะ แต่ส่วนเรื่องการไปจัดการภายในองค์กรน่ะ เราไม่ขอยุ่งเกี่ยวเพราะเป็นเรื่องภายในองค์กร นั่นนะคะ ได้ข่าวว่าเขาโดนออกแต่ไม่ใช่เรื่องเรานะคือจริยธรรมสื่อหลายๆเรื่อง นั่นนะคะที่โดน ล้าน
แบ่งจ่ายกี่ครั้งฮะเห็นบอก
3 ครั้งค่ะ
3 ครั้งในการต่อรองกันด้วย
ครั้งแรกอ่ะเรียก50แล้วก็ต่อรองกันเหลือ20พอครั้งที่พอได้ครบ20แล้วอ่ะ เขาบอกว่าถ้าไม่ให้เขาเพิ่มอ่ะ20 ล้านก็ศูนย์เพราะฉะนั้นต้องให้เขาเพิ่มอีก10เราก็เลยบอกว่าเราไม่มีเงินแล้วจะเอาที่ไหนให้ ก็เลยต่อรองกันเหลือ5 ล้าน เขาก็เลยได้ไป5 ล้านก็ทั้งหมดเป็น25 ล้านจ่าย3 ครั้ง
แล้ว
10 ล้าน10 ล้านแล้วก็5 ล้าน
นักข่าว
ว่าตัวผู้ต้องหาคนนี้ จบแค่โรงเรียนเตรียมทหาร2 ปี แล้วเดี๋ยวถ้าอ่านในข่าวอะค่ะในข่าวจะบอกเลยว่า พอเขาขึ้นเป็นนักเรียนประธานในร้อยตำรวจรุ่นน่าจะ54มั้ง ก็โกงเงินรุ่น ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเลยอะ ก็ ติดคุก2 ปี ก็เลยไม่ได้จบนักเรียนในร้อยแต่อาศัยความเป็นอดีต นักเรียนในร้อยเชื่อมสัมพันธ์กับตำรวจเอาไว้ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้ตัวเองอย่างนี้ค่ะ
ย้ำเรื่องของ
เดียวเลยค่ะ
แล้วหัวหน้างานเขาผู้การนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมเรามองถึงขั้นนั้นไหม
เรามองว่าไม่ถึงอะค่ะเพราะว่าเท่าที่เรานั่งคุยกับเขาอะคือถ้าเราคุยทางโทรศัพท์อะนะ เราจะได้ยินแค่เสียงที่เขาพูดกับเราแต่บังเอิญวันนั้นเรานั่งต่อหน้าเขา เรามองว่าเขามีพิรุธในการตอบคำถามที่ไม่รับเอกสารเรา ไม่รับเอกสารเพิ่มเติมอะ เพราะว่าเขาพูดเหมือนแบบ ถ้าคุณอยากไอเนี่ยต่อคุณไปคุยกับรองผู้การกับผู้การเขาเป็นคนสั่งไม่ใช่ผม เราก็โทรไปถามทนายความว่าเขาไม่ยอมรับเอกสารเราแล้วไม่ยอมสอบปากคำเพิ่มอ่ะ หมายความว่าไงอ่ะเขาปิดเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะแล้วเขาบอกว่าเขาก็ไม่มีสิทธิ์สั่งด้วยนะเขาบอกเขาไม่มีสิทธิ์มีความเห็นเลยคดีเนี้ยว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง ความเห็นคดีเนี้ยต้องอยู่ที่ผู้การกับรองผู้การ ถ้าคุณอยากรู้อ่ะคุณไปคุยเอาเอง แล้วเราจะไปคุยยังไงอ่ะเขาพูดแบบเนี้ย แต่เราว่าพนักงานสอบสวนมีพิรุธ
แล้วที่มีข้อมูลบอกว่าเป็น
ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับเราเลย นัดเรามาสอบปากคำ แต่พอเรามาแล้ว บอกว่าผมเตรียมมาให้เนี่ยมีพยาน ซึ่งเป็นตำรวจด้วยซ้ำเป็นข้าราชการตำรวจที่เป็นพยาน แต่เจ้าของสำนวนคนนี้ คุย